สนามธุรกิจวันนี้นะคะจะเริ่มต้นกันที่ความคึกคักของตลาดฟิตเนสหรือสถานที่ออกกำลังกายในเมืองไทยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายเจ้าอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะในการทำธุรกิจนี้ แต่ล่าสุดค่ะ Fitness First ฟิตเนสสัญชาติอังกฤษค่ะ ก็ได้ประกาศว่าจะเปิดสาขาใหม่ที่สยามพารากอน ซึ่งจะจับกลุ่มลูกค้ากลุ่ม high-end ด้วยนะคะ งานนี้เขาจะใช้กลยุทธ์การทำธุรกิจอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
Superstar, where you from? How's it going? I know you got a clue what you're doing.
ฟิตเนส เฟิร์ส สถานออกกำลังกายสัญชาติอังกฤษ บุกสยามพารากอนเตรียมสร้างประวัติศาสตร์เนรมิตฟิตเนสที่หรูที่สุดในเอเชีย มิสเตอร์มาร์ค บุคานัน กรรมการบริหารบริษัทฟิตเนสเฟิร์สประเทศไทยบอกว่า ในปีนี้อัดฉีดเงินลงทุนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เตรียมเปิดสาขาที่ ยี่สิบสาม ชูจุดขาย Asia's Flagship Club ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ โดยจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนนี้ พร้อมชูกลยุทธ์คลับใหม่ที่มาพร้อมกับความหรูหรามีระดับ มีทั้งผลิตภัณฑ์บริการและกิจกรรมใหม่ระดับ high-end ผสานความลงตัวของนวัตกรรมทันสมัยระดับโลก เช่น โซน freestyle training สิบ โซน ที่มาพร้อมกับเครื่องออกกำลังกายในอนาคตค่ะ คาดว่าสาขาใหม่นี้จะสามารถเพิ่มลูกค้าได้มากกว่า ห้าพัน คน และในปีนี้คาดว่าจะมีสมาชิกรวมทั้งประเทศกว่า หกหมื่นห้าพัน คนค่ะ
The Asia market is very strong. I think globally it's the fastest growing market. Mm-hmm. Thailand is doing extremely well and leading the, the forefront of that Asia market, but it's a strong market and uh, Fitness First is doing very well in it.
นอกจากนี้ มิสเตอร์ไซมอน ฟลินต์ ซี อี โอ Fitness First Asia ได้พูดถึงแผนการขยายสาขาในปีนี้ว่า มุ่งขยายเพิ่มอีก สามถึงสี่ สาขาใจกลางกรุง เน้นทำเลที่ตั้งเป็นหลัก พร้อมเน้นด้านบริการที่เหนือกว่าคู่แข่ง ตลอดจนถึงรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่โปร่งใสค่ะ ด้วยเม็ดเงินลงทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ตั้งเป้ารายได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาทค่ะ โตขึ้นจากปีที่ผ่านมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
Internally primarily. So we spend a lot of time on innovation, mm. on staff training, mm. and making sure we recruit the very best people we can. So, um, you know, we can look around and we can analyze what our competitors are doing, but as the market leader, we've got to make sure that we're one step ahead. So our central focus is always on